ดราม่าหลังเกมสาวไทยเสียสมาธิโดนเตือน2ครั้งทำเอางงกันทั้งโลก เมื่อวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ลงเล่นแค่ 5 คน ระหว่างเกมแพ้เยอรมนีศึก VNL 2025 ควันหลงจากศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก VNL 2025 สัปดาห์ 3 นัดที่ 2 ที่เมืองอาร์ลิงตัน รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา ซึ่งทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติเยอรมนีไป 0-3 เซต 24-26 19-25 และ 11-25 ทั้งนี้เกมดังกล่าวมีช็อตที่ทำเอางงกันทั้งสนามในช่วงเซตที่ 3 เมื่อธนัชชาสุขสด กระโดดเสริมให้ทีมชาติไทย แต่ผู้ตัดสินต้องเป่าหยุดเกมชั่วคราว เพราะทีมชาติไทยเหลือผู้เล่นอยู่ในสนามแค่ 5 คน ขาดตำแหน่งลิเบโร่ไป 1 คน มาฟังความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลว่าคิดเห็นอย่างไร แพ้จนสติแตกไปหมดแล้ว ทั้งผู้เล่นทั้งโค้ช ตอนแรกเห็นเชียร์ดีใจกันกระหึ่ม ได้โค้ชออสกลับมา ถึงตอนนี้มีแต่เสียงด่าทอ ต้องจ้างโค้ชนอกแล้วล่ะ ไม่งั้นนักกีฬาก็ไม่มีวันได้พัฒนาเทคนิคใหม่ๆได้ แต่เดิมๆ โปรแกรมนัดต่อไป ทีมชาติไทยจะพบกับสาธารณรัฐโดมินิกัน วันเสาร์ที่ 12 กค 68 เวลาตี 4ของ 00 น.แล้วแฟนๆ คิดว่าอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาบอกหน่อยนะ